แกกับเราอะไรน่ารักกว่า
เธอต้องเอาใบไม้ไปนิดนึง
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะทำ vlog กันแต่ว่าเป็น vlog ผ่าน iPhone นะทุกคนก็น่าจะแบบเหงาๆนิดนึงเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ทำ vlog นานใช่ไหมแล้วก็ขี้เกียจถือกล้องมาด้วยก็เลยคิดว่าเอ้ย เอางี้ละกันเอาเป็น iPhone ละกันนะคะ วันนี้เราก็ไปเขาใหญ่เสื้อผ้าที่เห็นข้างหลังก็คือเป็นเสื้อผ้าที่รีดไปจากที่บ้าน เพราะว่าไปโรงแรมแล้วเตารีดมันชอบไม่ค่อยดีอะรีดแล้วมันไม่ค่อยเรียบ ก็เลยรีดจากที่บ้านมาเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ นี่เป็น พี่บอสที่สลบไปแล้ว นอนแบบเหมือนเป็นผู้ป่วยติดเตียงงงมาก ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆว่า นัดคุณยาย่าไว้ที่ฟาร์มแกะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันกับแกะก็เดี๋ยวไปลองดูว่ายังไงอะไรเจอกัน ก็คือเราซื้อรถคันใหม่มา จริงๆเราไม่ได้ซื้อหรอกเป็นรถของแม่พี่บอสที่
อืม
เราจิกมานะคะ
ที่เรายึดมาแล้ว
เรายืมมาแล้ว เอาไปทำมาเรียบร้อยเบาะเบอะใดๆเอ้ยหวานกรุบมีนี่แหละ ไม่รู้จะแนะนำทำไมก็งงเหมือนกันเขาบอกให้แนะก็แนะค่ะ
เออ
ก็มีเสื้อผ้าข้างหลัง
สอนยูทูบเบอร์ทำงาน
เยอะมากทำไมไม่ทำเอง
เนี่ยดูแบบรถกว้างมากใส่ของมาได้เยอะแยะก็แนะนำเขาไปเออเป็นยูทูบเบอร์ทำงานไม่เป็นเลยเราเนี่ยฮะ ต้องให้สอนเนี่ย ดูเนี่ยเราลงรีวิวเนี่ย รถกว้างมากแอร์เย็น
มีใครอยากรู้ไหมคะ
นั่งสบายมีทีวี
นุกอยากจะรู้ว่ามีใครอยากรู้ไหมว่ามันยังไงคะ
ดู
ถ้าใครอยากรู้นะคะ บอกได้เดี๋ยวทำคลิปเปิดรถอีกทีนึง
อืมสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ย
สปอนเซอร์บ้าเหรอวะ ดูใครมา พี่ชม ลูกสาวพี่ชม น้องเบ
เบ bye
น้องเบ bye bye กล้องหน่อยเร็ว
เร็ว
bye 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 นี่เรามานี้นะคะ ก็คือเราจะมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกับแกะค่ะ จริงๆแล้วเหมือนเคยมาที่นี่ไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อสมัยแบบนาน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 มาแล้วก็เลยกลับมาแบบถ่ายรูปกับแกะดูแต่ตาดา อ่ะ
Vlog หนึ่ง
เน็ตไอ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยจังเลย
เน็ตไอดอลเบอร์แรงยิ่งกว่าหนูไอดอล
เบอร์แรง ชุดน่ารักจังคุณย่า
รอเจอกันข้างในเลยนะคะ เตรียม trench coat มาเยอะมาก
เตรียม trench coat มาค่ะ แต่ว่าอากาศอะก็คือ 30
ก็ -14ไง -14 -14
อ๋อ-14โอเค-14 ก็ได้ เป้าหมายแรกเลยคือมาถึงแล้วก่อนจะไปเจอแกะคือจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ จริงๆที่เนี่ยมันเสียค่าเข้าแบบ100เดียวเอง ทุกคนลองมาดูได้มันน่ารักมาก กำลังคุยกันเรื่องของ
เราแบบชอบมากคู่นี้
แบรนด์เนมนะคะ ดูรองเท้าคุณแม่
<laughs>
โอ้โห วัยรุ่น
คุณบอสด้วย
วัยรุ่นครับ
แล้วดูเราดิ
<laughs>
แล้วดูยาย่าดิ เราอะเนาะ
นึกว่ามาคนละประเทศเนาะ น่ารัก
น้อง เบบี เราเคยมาที่นี่แล้วนะเธอจำได้ปะ ใช่ เธอจำไม่ได้อีกแล้ว นี่มาให้ดูว่าน้องแบบน่ารักมาก คือปกติอะ เราจะคิดว่ามันต้องกินอะไรสักอย่างนึงใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เขาก็คือมันน่าจะเป็นรอบๆทุกคนที่แบบว่ามีของให้กินกับไม่ให้กินอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องน่ารักมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย น้องไม่สนใจเลยโอ้ยน้องมาแล้ว
น้อง ตอนแรกคิดว่ามันเป็นอัลปาก้าค่ะ เพราะเห็นว่ามันแบบติดป้ายว่าน่าจะใช่ ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ น่าจะเป็นแกะ แกะ
น่ารักค่ะ
น่ารักมาก
เออ เนี่ยเอาตอนแบบนี้
แกะกับเราอะไรน่ารักกว่า
เธอต้องเอาใบไม้ไปนิดนึง
อันเนี้ยเขาก็คือเมื่อกี้เจอแล้วเป็นแบบที่ให้อาหารของน้องนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบได้ว่าให้แล้วก็จะเป็นแบบนี้น้องก็จะแบบเกาะรั้ว ทุกคนน้องสามารถแบบเกาะรั้วยืนได้
เขาจะได้คนละกรรมค่ะ
ที่เน็ตไอก็คือเปลี่ยนชุดในรถค่ะ ทำผมในรถใดๆในรถให้หมด แล้วก็คือลงไปให้มันพร้อมที่สุดแล้วก็คือถ่ายเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องมาแบบจัดแจงนู่นนี่นั่น ก็คือทำทุกอย่างให้มันไวๆนะคะ อันนี้ก็ ถ่ายรูปที่ทาคาน่า เดี๋ยวลงไปดู ตอนนี้เน็ตไอรู้สึกงงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วดู location มาสรุปว่ามาถึง อ้าวมันไม่มี แล้วเขาไปถ่ายที่ไหนคะคุณพี่ แต่ก็ รู้เหมือนกันก็เลย มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการขึ้นมาตรงคลับเฮาส์ที่ตีกอล์ฟเป็นแบบ driving range ของที่นี่ ไม่เคยขึ้นมาเหมือนกัน เดี๋ยวลองขึ้นมาดูว่าจะเป็นยังไง ก็คือยาย่าชีล่วงไปที่อีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปกับมันต่อก่อนเบื่อพี่บอสมากเลยพี่บอสคือมาเที่ยวพี่บอสดูพี่บอสดิคือไม่ทำอะไรทั้งนั้นนอกจากทำงานแล้วก็คือคุยโทรศัพท์ให้ยกขึ้นมาถ่ายรูปก็คือโทรศัพท์หงุดหงิดมากๆเบื่อการทำอะไรแบบเนี้ย
น่าจะมีรอบเย็นนะ
นี่ <laughs> มาขึ้นเรือ
เราก็มาล่องเรือกันสองคนค่ะเป็น
แบบงงๆค่ะเป็นชุดคู่สีขาวหนึ่งสีชมพูหนึ่ง <laughs> ซื้อค่ะอ่ะขายค่ะขายค่ะ
กาสลองกับสองปี อุ้ยใช่ค่ะสำหรับวาเลนไทน์นี้ สำหรับคนมีคู่หรือคนโสดคนข้างรัก
อ้าว คุณเป็นคนโสดหรือเปล่า
ฉัน
คุณมีแค่คนคุย
มีแค่คนคุยค่ะ
<laughs> วันนี้มาล่องเรือไหนขายซิว่าเรือเขาเป็นอย่างไร
คือเรือเขาจะเป็นแพ็กเกจสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะทุกคน
อืม
5,800 บาทเน็ตแล้ว
อืม
แต่คือก็จะได้ล่องแบบ
อืม เนี่ย
กลางอันนี้ใช้เวลา1 ชั่วโมง
ชิลๆ
ชิลมากแล้วดูอาหารแบบ
พี่เขาก็จะมีแบบ
ชิลมากทุกคนดูด
มีพี่ที่เขาพายเรือให้กับเรา
ี มีคนพายให้ด้วยไม่ใช่นั่งเองค่ะ
<laughs> อ่ะมีเพื่อนเป็นเน็ตไอดอลนะคะล่าสุดลินแชมเปญเองอยากมีฟองเองจัดมุมเองน่าเบื่อมากคือยาย่าชอบแกงชอบเลือกชุดสีสวยไปใส่คนเดียวอ่ะ
คือคนสตรอเบอรี่แบบหนูไอดอลก็ต้องเหมาะกับอะไรแบบชมพู
แต่วันนี้กูเอาแชมเปญสาด <laughs> สวยมากเลยค่ะโอ้โห
มากันเลยค่ะทุกคน
เขาสปอนเซอร์เหรอ
เปล่าค่ะ
<laughs>
เองค่ะ โอ้ยเขาจิบชาไปด้วยค่ะ วันนี้เขากินแอลกอฮอล์นะคะ ปกติเขาเป็นคนที่แบบเห็นลุคอย่างนี้คือเขาไม่ดื่มอะไรเลยทุกคน เขาดื่มแค่ชาค่ะบอกเลย อุ้ยสวยมากนูย้อนแสง
กินจริงจังแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะหิวมากเลยอ่ะตื่นมาตั้งแต่9 โมงเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยมาเจอคุณย่าตื่นเต้นมากมันจะเหมือนว่าเจอดาราไม่กล้าทานอะไรมาเลยค่ะ จริงจะบอกข้อดีของการมีเพื่อนเป็นคุณย่าเพราะว่า คุณย่าเป็นคนหาทำมากคือสมมติว่าเราจะไปที่ไหนสักที่นึงแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนเลยคุณย่าจะเป็นคนที่แบบจัดแจงมาแล้วว่าตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะเป็นอย่างนี้นะแล้วมีชุดให้ใส่ด้วยถ้าสมมติว่ายาย่าบอกว่าพกมาไม่เยอะประมาณแบบ 2-3 ชุดให้ตีไปเลยว่าเอามา30 ชุดถ้าสมมติว่ารอบไหนบอกว่าแบบก็มีนิดหน่อยให้ตีไปเลยว่ามี100 ชุดอยู่ในรถเฮ้ยมันอลังขนาดนั้นเลยนะถ้าคุณคิดว่าแบบนุกพกชุดเยอะแล้วคือเปิดรถยาย่ามาคือทุกคนต้องงงอะว่า คนเราอะนะขายเสื้อผ้ามันจะมีชุดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แอบเมาค่ะ ล่าสุดเราไปรับพี่ชมมานะคะ
เพราะว่า
จากฝั่งค่ะเพราะว่าเราถ่ายให้กันเองไม่รอดค่ะ
พี่คนถ่ายเรือก็บอกว่าไปรับเพื่อนกูไปรับเพื่อนกูไปรับเพื่อนให้ละไม่ไหวแล้ว
แล้ว พอเถอะไปรับเพื่อนเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว สัมภาษณ์ความรู้สึกพี่ชมที่มีต่อยาย่า รู้สึกไงมั่ง
เออบีพูดไปเลยเต็มที่
ไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์
ไม่ รู้สึกไงกับความแบบลำไยของมันมั่ง
รู้สึกว่าทำไมเขาสวยจังค่ะ
ชินค่ะ
ชินแล้วเหรอ
อืม
ไม่ช่วงแรกๆรู้สึกไง
ตอนช่วงแรกๆอ๋อ ก็รู้สึกแบบว่าแม่งเยอะ
เอา เยอะเขากับนุกใครเยอะกว่ากัน
มึงสิคะ
เขากับนุกไอดอลนะใครเยอะกว่ากัน
มึงดิ
อุ้ย
คุณเยอะจริงเหรอ ผมสัมภาษณ์
ไม่เยอะค่ะคือเป็นคนง่ายๆเลย
นุกก็ถ่ายถ้าเขาได้เขาก็จบ
แล้วคุณย่าคือได้แล้วไม่จบเหรอ
อืมไม่จบขออีกลูก
<laughs>
ขออีกลูก
ปีนี้ต้องทำ TikTok แล้ว
ไม่ทำ
ต้องเจอกับนุกไอดอลใน TikTok
ถ้าสมมติทำติดต่อจ้างคุณย่ามาทำแทนเคยแบบเคยคุยกันเหมือนกันนะว่าแบบว่าจริงๆแล้วอยากให้ยาย่ามาเล่นคอนเทนต์ให้ ช่วยแบบเอา IG อะไปเล่นเลยได้ไหม เพราะว่าแบบขี้เกียจอะคือมันเป็นคนที่แบบ
เขาบอกว่า เขาสงสาร
active มากๆ คิดดู
เขาบอกเขาสงสารเรามากเพราะว่าเขาลงรูปแบบไลค์เขาเป็นหมื่นเลยแบบเราถ่ายแทบตายไงลงรูปไลค์ก็1,000
ไม่ใช่คือหนูอะขี้เกียจทุกคนแต่คือยายคุณย่าเนี่ยคือแบบว่าลงรูปวันละ3เวลาถึงปะ
อยากจ้างมา
ถึง
ไม่
ทำงานใช่ไหม
3 ปะ
ถึง
คืออยากมาทำเป็นแบบ
story วันละ20พอ
คืออยากจ้างมาทำแบบเป็น content creator นึกออกปะเพราะว่ามันแบบมันไม่หยุดจริงๆคือแบบมันไม่รู้ไปหาเรื่องอะไรเรื่องราวอะไรมาโพสได้ทุกวี่ทุกวันนึกออกปะ
ก็เราไม่ได้ไลค์เยอะเหมือนเขาเขา engagement ดีมากค่ะคือแบบแฟนคลับเขาเยอะมาก
มันชมหรือมันแอบหลอกด่า
มีคนกินแตงโมแล้วหนึ่ง
<laughs> ล่าสุดกินแตงโมจ้า
กินให้คุ้มกับ 5,800 หน่อยบี
ล่าสุดคือ
ต้องกินให้คุ้มกับ 5,800 บาทค่ะ
พูดถึงแพงเหมือนกันนะ แพงมากนะ
แต่พูดถึงมันก็เป็นแบบมาครั้งเดียวไงมันก็ชิล
แบบคอนเทนต์ ก็แนะนำนะ แต่ก็แนะนำนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าแพงมากเลย
จริงแต่ยังไงก็ต้องมามันปังอะ
เล่ามา
ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคนคือการที่เราจะมานั่งปิกนิกบนเรือแบบ on the boat แบบเนี้ยคือราคาเนี้ยต้องสำหรับคนที่นอนพักที่นี่
คือ 5,800 เนี่ยคือต้องนอนที่นี่ด้วยเหรอ
ต้องนอนที่นี่ด้วยถ้าไม่นอนไม่มีสิทธิ์จองเลยแล้วก็
จริงปะเนี่ยโอ้ย โอ้โห
คิวอ่ะเขาจะมีแค่วันละ2รอบคือรอบเช้ากับรอบเย็น เราก็นั่งได้แบบทีละคู่อย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นคือใครมานอนเขาใหญ่ก็แบบถือโอกาสมามุติคีรีอัตตาถึงจะนอนได้
แต่จริงๆตรงมุติอะห้องดีนะแบบห้องใหญ่เนาะ
โอ้เธอชอบนอนมุติ
แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมุติมันแบบเงียบดีแล้วก็แบบเป็นส่วนตัวห้องใหญ่ไม่ได้แบบแพงมากอะไรเงี้ยแล้วก็ดูดีกว่าแบบอันอื่นๆอะไรเงี้ย
จริง เขาชอบนอนมูติแต่ทำไมเขาไม่ตีกอล์ฟที่นี่ไม่รู้เขาไปตีทอสคานา
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมีคนบอกว่าสนามกอล์ฟที่นี่ห่วยแตกมาก
เธอตีแล้วไม่ใช่หรอ จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงจริงมีคนบอกมาก็เลยแบบว่า
แต่ราคาดีมากนะที่เนี้ย
ก็เลยแบบว่าไหนๆก็มาแล้วเราก็ไปตีที่มันแบบ
ที่แบบ ตีกอล์ฟถูก
ผุปัง
ตีกอล์ฟถูกแต่ว่า
แต่ว่าขึ้นเรือ
เรือ แพงมาก
ค่าเรือเนี่ยก็คือ
แพงกว่าค่าห้อง
ไม่ค่าเรือนี่คือเท่าไหร่รู้ปะเท่า green fee กอล์ฟที่เราตีพวกเนี้ย <laughs> แต่ว่าอันนั้นใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงนะในการตี
แต่อันนี้ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ชั่วโมงนึง
สวยๆแบบเจ้าหญิง
แต่ว่านั่งไปก็เวียนหัวแล้วค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมาเอาชุดแบบอย่างเงี้ยมาก็ดีนะหรือไม่ก็เป็นชุดแบบที่มันสเวอร์สเวอร์สวุนสวือใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ แต่ต้องเป็น dress date ป่ะเธอ
ใช่แล้วมันก็แบบให้มาหมุนหมุนแล้วก็ต้องพกแฟนที่แบบถ่ายรูปเก่งๆมาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้พี่คนที่เขาพายเรือถ่ายอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ความ
เขาจะรำคาญ <chuckles>
อาจจะแบบมีความคว่ำได้
ไปจัดชุดด้วย
ประมาณนั้น
basic by สิตา
basic by สิตา มากคือเราออกมากินข้าวเย็นกันร้านที่เราจะกินก็คือปิดแล้วพอเราออกมาถึงปุ๊บมีคนเบี้ยวเราด้วยยาย่าเบี้ยวเราไปแล้วตอนนี้ ไม่ยอมมาบอกว่าไม่หิวค่ะ ลดความอ้วนหนึ่งตอนเราคนที่บอกว่าจะลดความอ้วนอ่ะก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ มาถึงห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ตุนเสบียงแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปทัวร์ห้องเพราะว่าวันนี้นอนที่ทอสคานาแต่ว่าคือปกติอาจจะนอนตรงลาคาเซต้ากับไอตรงหอเอ็นข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มาลองนอนตรงทาวน์สแควร์ดูก็ค่อนข้างน่ารักดี มันก็จะรกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เคลียร์ของออกมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นครัว แต่ว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างแบบใหญ่ดี ถ้าเกิดว่าตรงนี้ก็คือแบบมานั่งเล่นเพื่อนมาได้อะไรเงี้ย ก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำกับตู้เสื้อผ้าพี่บอสอาบน้ำอยู่ ประมาณนั้น ถ้าเราเปิดผ้าม่านก็ นั้นจะเป็นแบบ ก็เป็นวิวเมืองเลยตอนเช้าทาวน์สแควร์ที่เวลาคนชอบมาถ่ายรูปกัน Morning ค่ะ ล่าสุด เป็นน้องเซรามูนมาตีกอล์ฟหนึ่ง เพราะว่าสานฝันคือตอนหัดตีกอล์ฟแรกๆก็คือมาตีที่นี่แบบวันแรกเลยที่หัดตีกอล์ฟก็เลยกลับมาลองตีดูนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็คือใส่ชุดน่ารักมาเพราะว่าที่เนี่ยวิวมันสวยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหลุม signature ของที่นี่ค่ะ หลุม 12 มันจะตีเนี่ย ถ้าเรายืนตรงเนี้ยค่ะ มันจะตีลงไปข้างล่างตรงนู้นเลย สวยไหม มาแล้วหลังจากที่ไปตีมาครบ 18 หลุมนะคะ เหนื่อยมาก แล้วก็คือร้อนมากตีตั้งแต่ 8 โมง ตอนนี้เที่ยงบ่ายโมงอ่ะ ก็คือเสร็จแล้ว แต่ว่ามันมีความคันเนาะ เราก็คิดว่าเราจะไปตีต่อกันที่อีก 9 หลุมที่สนามอื่นนะ เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงว่าจะไปตีที่ไหน
อืม
ไม่แน่ใจว่ามันใส่ชุดนี้มันให้ตีไหม หรือยังไง งง
ดีเลย
ดูค่ะ คนคัน เขาบอกว่าเขาอยากซ้อม คลิปนี้จะเอาไปลงยูทูบแต่ว่าไม่ส่งให้ยาย่าดู <laughs> แล้วเราก็คือยังไง
เหนื่อยแล้ว
เราก็คือเป็นคนแบบเชื่อคนง่าย
อืม
ถ้าพี่ว่าไงหนูก็ว่างั้น
จัดไป
จริงๆตีกอล์ฟนี่แอบเหนื่อยค่ะ ขนาดว่าบางทีเราตีเร็วๆมันก็5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวรอบนี้เราลองมาตีแบบ9หลุมดูก่อน ถ้าสมมติว่าสนามเดียวรอบหน้าเรามาตีแบบ18 หลุม
อืม
แต่ตอนนี้เราต้องกินข้าวก่อนค่ะ เพราะว่า หิวข้าวมาก
สามสี่โลกตีไปเลย
ไม่ คือตี9หลุมให้เหมือนตี27หลุมอะ เพราะว่าตีใหม่
เออ
คนคันของเรา โอ้โห ฟิตอะไรกันขนาดนั้น วันนี้เราเปลี่ยนมาพักที่บริบทนะคะ นี่ คือจริงๆแล้วเขาน่ารักมากนะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง พี่ว่าเปิดประตูให้หน่อย คือจะบอกว่าที่นี่เตียงนอนแบบสบายมาก เพราะว่าเตียงใหญ่ ใช่แล้ว ห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะเป็น ที่อาบน้ำ ตอนนี้ได้ไปเกิดใหม่แล้ว แต่ว่าผมยังเป็นทรงเดิมอยู่นะคะ <laughs> วันนี้เรากำลังรอยาย่าอยู่ เดี๋ยวยาย่ามาเปลี่ยนชุดถ่ายรูปทุกคนชีวิตเน็ตไอตีกอล์ฟเสร็จแล้วกลับบ้านมาอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดถ่ายรูปต่อ <laughs> เหนื่อยอ่ะวันนี้ ตอนแรกก็ตีดีอยู่หรอกนะ พอสักพักหนึ่งอ่ะ เหมือนผีห่า เหมือนผีห่าซาตาน <laughs> ก็มันร้อนมากเลยอะ คือเอาจริงๆป่ะคือตีรอบบ่ายอะมันร้อนจนแบบว่า ร้อนจนดำเลยเนาะ รอบบ่ายคือร้อนมากอะ ดูดิ ดูขาพี่ชมดิ คือตอนแรกแบบว่า ให้ดูว่ามันจริงๆแล้วเป็นคนแบบเนเจอร์เป็นคนขาวมากอะ ดูดิ <laughs> แล้วดูนี่ เป็นกันทุกคน รอก่อนนะ ถ่ายรูป ทำคอนเทนต์หนึ่ง มาจัดเซตปิกนิกค่ะ หลังจากที่ได้ไปเกิดใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาเป็นเจ้าหญิง Alice in Wonderland ก็คือทางโรงแรมจัดเป็นเซตปิกนิกให้ อันนี้เป็นธีมแบบ Alice ก็คือจะเป็นแบบว่ามีน้ำแบบ drink มีความแบบ afternoon tea น่ารักมาก เซตละ 4,800 บาท ถ้าเกิดว่าใครแวะมาบริบทอ่ะ จริงๆ โรงแรมเนี้ยดีมาก แล้วก็แบบเตียงนอนสบายมาก ลองแวะมากันดูได้ จึงโป๊มาทั้งชีวิตมาถามว่าอันเนี้ยไม่โป๊ใช่ไหม
บนดอยค่ะ
เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเบื้องหลังของร้านขายเสื้อผ้ายอดขายอันดับหนึ่งในไทย
ถูกต้องค่ะก็คือ
ที่เสียภาษีปีละ 20 ล้าน มันเป็นอย่างนี้
ใช่เลย ถ่ายเองค่ะกับแม่บ้านคนโปรดทำ production ทุกอย่าง
ถ่ายเอง ถ่ายเองกำกับเอง
จัดเต็ม
ใดๆเอง ลงเล่นIG เอง โอ้โห อุดหนุนเขาหน่อยนะคะ สงสารเขาเถอะ
Basic by สิตาค่ะหลังมา
จะบอกว่า
เธอ
ที่บริบทอะค่ะ
ลงบินมาได้เลย
ยำมาม่าอร่อยมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่นี่
อ่า เอาอะไรดี
ยำมาม่าแบบแจ่มแมวมาก
แนะนำไปก่อนถ้าจะสั่งเพิ่ม
นี่เรามาทานข้าว เย็นนะคะ
pork chop signature pork chop
เป็น เหมือนข้าวเย็นที่ทางโรงแรมอะเขาจัดเป็นดินเนอร์ให้เรานะ
หรือเธออยากกินอะไรคะ
ก็จะเป็นแบบคอร์สค่ะ เดี๋ยวก็
นี่เดี๋ยว present ให้ดีกว่า
insert ให้ดูเดี๋ยวขอดู
อันนี้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
อืม
คือตอนเนี้ยทางโรงแรมเขาจะเหมือนกับว่า present dinner ให้เรา
อืม
ดินเนอร์เนี่ยเขาจะมีให้เลือกสี่คอร์ส
อืม
เนี่ย
คือ
แวนออนมั่วละ
scallop sea bass แล้วก็มี
<laughs>
beef Wellington
Beef
เออเอาวิแค่
ค่ะ แล้วก็มีแบบ traditional ค่ะ
อ่า
อันนี้เขาก็จะเลือกให้ได้ว่าเราจะกินแล้วก็สั่งเขาได้เลย
ใช่
ค่ะ
scallop คืออะไรม้า
หอยเชลล์
ควบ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 อ๋อหอยเชลล์
อะไรอะ จริงๆแล้วเมื่อคลิปที่แล้วที่เราลงไปเป็นคลิปแมวใช่ไหมเรากำลังคุยกันว่าเราอ่ะจะเลิกซื้อแมวเพราะว่าเราอ่ะไม่มีตังค์ละเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งเอฟแมวไปน้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวจะพามาทุกคนมาแนะนำให้รู้จักก็คือน้องชื่อคาริน่าถ้าน้องมาถึงแล้วจะอัดคลิปน้องให้ดูถ้าเกิดใครรอลูกสาวรอลูกน้องก็รอไปอีกปีหนึ่งอ่
ขนมปังอร่อยมาก
คนนี้ลูกพี่นะ
ะ คนนี้ลูกหนูจ้ะอย่าตลกหนูตั้งชื่อเป็นลูกหนูหนูบอก
ให้พี่บอสซื้อมา3 วันแล้วพี่บอสไม่ยอมซื้อจนวันนี้หนูทนไม่ไหวหนูบอกหนูจะซื้อแล้ว
คนนี้ลูกพี่
เดี๋ยวก็รู้ว่าลูกหนูลูกพี่
คนนี้ลูกพี่ อ๋อคนที่หนูเลือกมามันชอบเป็นลูกเธอทุกทีเลยคือรู้ว่าคือเวลาหนูเลือกแมวตัวไหนมาที่แบบเป็นตัวที่หนูชอบมากๆนะ
อ่า อืมก็ถูก
มันไม่เคยมีตัวไหนรักลูกเลย ไม่เข้าใจเลย นอกจากเบบีอะไม่มีใครเลยอะทุกคนแบบรักพี่บอสหมดเลย งงมาก ขอความเป็นธรรม ก็คือวันนี้ main course เราสั่งกันแบบหลากหลายมากค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือทานไม่เหมือนกันอย่างคุณย่าก็คือไม่ทานเนื้อ พี่บอสก็คือแบบอยากกินปลาก็เปลี่ยนเป็น scallop อะไรนุกทานเป็น beef Wellington ครับ เนาะ
มันคืออะไร
มันคือเนื้อที่มีห่อด้วยขนมปังกรอบๆแล้วตัวขนมปังมันจะอร่อย เอาจริงๆเวลาเรามาหาอาหารคอร์สเนี้ยเราจะชอบคิดว่าแบบ มันไม่ค่อยเยอะ แต่จริงๆแล้วมันเยอะค่ะ เราไปกินไปสักพักนึงเราก็จะเริ่มรู้สึก อิ่มค่ะ ว่าอันนี้อร่อยมากเลยเพราะว่ามันแบบมันกรอบแบบมันก็ร้อนมาก วันหนึ่งเราวาไรตี้ป่ะแบบตอนกลางวันเรากิน ตอนเช้าเรากินแบบ English breakfast ตอนกลางวันเรากินอาหารไทยตอนเย็นมาเรากิน Western งง นี่เป็นจานของหวานสำหรับวาเลนไทน์โอ้โหหวานกรุบ น่าทานมาก มาแล้วค่ะ คุณย่าพามา hopping ที่
บรรยากาศค่ะ
ก็คือเป็นคาเฟ่ของเครือโรงแรมบริบทที่เรามานอนนะคะ แล้วก็แบบคือจริงๆแล้วที่นี่เขาทำคาเฟ่ใหญ่มากทุกคนลองดูดิ ใหญ่แบบใหญ่ ใหญ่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 แล้วก็แบบ มีประมาณ100 ล้าน 8 มุม แต่ว่า มุมที่เราสวยอะมีไหม <laughs> ไม่มี เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ เนื่องจากเมื่อกี้แอบชิมขนมข้างล่างแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยดีค่ะคอฟเฟิลที่นี่อร่อยก็เลยมาลองสั่งอย่างอื่นทานดูด้วยเมื่อกี้ทานเป็นคอฟเฟิล Nutella คอฟเฟิลที่เนี่ยแบบหอมแล้วก็กรอบอร่อยมากแล้วเขาทำร้อนๆนี้หนูก็เลยสั่งไปเลยสองแล้วก็อันนี้มากินเป็นน้ำยูสุ honey อันนี้อร่อยนะสดชื่นดีค่ะ จริงๆแล้วโดยรวมคาเฟ่ค่อนข้างใหญ่เลยนะแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากถ้าเกิดว่าสาวๆแบบ Instagrammer อะ <laughs> feeling เน็ตไออะไรเงี้ยก็คือมาจัดได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาไปกินบนรถค่ะ
ไหนสั่งอะไรมา
เป็นแบบคอฟเฟิลเขามาเป็นแบบอย่างเงี้ยแหละมาเป็นห่อก็สั่งกลับบ้านว่าจริงๆก็แนะนำว่าถ้าทุกคนมาอะไรเงี้ยมาช่วงแบบ ช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยแสงมันจะดีเนาะอาจจะตามออกมาเดี๋ยวพามาดูคือจะให้ดูแบบบรรยากาศข้างล่าง ก็คือเขาทำเป็นสวน แล้วสวนก็คือใหญ่มากมียาย่าอยู่นู้นด้วยแอบถ่าย แล้วก็กิมมิคของเขาก็คือเขาไม่ใช่ แบบว่าทำเสร็จแล้วให้เราเดินลงไปข้างล่างเลยนะ คือเราต้องเดินขึ้นมาตรงนี้ก่อนก็คือร้านเขา ทำออกแบบค่อนข้างดี เดี๋ยวเราจะ แวะไปอีกคาเฟ่หนึ่งก่อนเราจะกลับกรุงเทพเพราะว่าตอนนี้คิดถึงแมวมากเลยเป็นห่วงแมวเพราะว่า ไม่ได้อยู่กับแมว2 คืนนะทุกคนมันรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวในใจคิดถึงแมว มาค่ะ เป็นคาเฟ่ที่แบบอยากมาตั้งแต่แรกที่มาเขาใหญ่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยากมา เพราะว่าสไตล์มันก็แบบ feeling ทอสคาน่าเนาะแต่ก็ยังอยากมาอยู่ดีไปหามุมถ่ายรูปก่อนค่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าเหมาะกับการเขาเรียกว่าอะไรเดียใส่ชุดแบบไอดอกๆมาเหมือนกันนะก็เป็นเดรสอะไรเงี้ยเพราะว่าจะน่ารัก นี้ชีวิตเน็ตไอที่ร้อนมากๆก็ได้จบสิ้นลงแล้วค่ะ ตอนแรกกะว่าจะแบบว่าเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปถ่ายอีกที่หนึ่งทุกคนแต่ว่าคืออากาศมันร้อนมากเพราะว่ามันร้อนแบบร้อนจริงๆอะแล้วมันเป็นร้อนแบบไม่มีลมเลยหนูก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าได้ต้องถ่ายต่อนี่น่าจะแบบ น่าจะมีเป็นลมนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็ไปกอดแมวดีกว่า นี่ก็เป็นการจบทริปนี้ก็ได้ไปกี่คาเฟ่นะ 2-3 คาเฟ่ถ่ายรูปแบบชิคๆเปลี่ยนชุดไปประมาณสักเกือบ10อะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่ จริงๆ ส่วนใหญ่ถ่ายรูปที่บริบทเยอะเพราะว่าแบบยาย่าชอบแกงค่ะ มันชอบใช้ให้เปลี่ยนชุดเยอะ <laughs> โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรีบตัดแล้วก็รีบเอามาลงให้ทุกคนดู ไปก่อนครับ บ๊ายบาย